สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแฟง เอฟ ซี น้องหญิงครับ เอฟ ซี น้องทองพูนครับเดี๋ยว ค่ำแล้วครับมื้อนี้เดี๋ยวสิปล่อยเพิ่นลงมา ยืดเส้นยืดสายเนาะครับเนาะ บ่ได้ลงเมื่อวาน นี่ครับนี่คือ ความดื้อครับ ได้ลงแล้วกะ สิมีความสุขแน่ครับ เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งความสุขของ ของน้องครับที่ได้ลงเบิ้งทีละพูดพูด มันสิตกหลุมออกไป พูดไปทงหน้าไปพูดพูดพูดไปทงหน้าไปหลังบ้านเด้อ ป๊าดเบิ่งเนี่ยความคึกขนองครับ ท่ากระโดดเพิ่นเนาะครับเนาะจังแม่นเป็นตาสร้างให้ ให้ลงมาเล่นครับ ถ้าเพิ่นบ่ไปกินก็เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเอา เอาผักที่เก็บไว้ในกระสอบครับ เทให้กินอยู่นี่ ครับ เดี๋ยวสิล่อครับเอาล่อเพิ่นเนาะ ล่อเพิ่นไปทุ่งนาดีกว่า อ่ะ เบิ่งครับ ย่างนำ เบิ่ง อืมอืม แย่งน้องอีกแล้ว แบ่งกันแบ่งกัน เดี๋ยวสิปล่อยเพิ่น กินอยู่นี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิไปเมียน เมียนคอกเพิ่นครับ กวดขี่ปัดขี่ก่อนครับ ยามมื้อแลง ขี่มาเหมือนมือแล้ว น้องงัวครับ งัวน้อยน่าฮัก ตัวนี้ซื้อ บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อหยังครับ ดาวเรือง ยาได แล่นนำมาครับเพิ่นแล่นนำมาเดี๋ยวเมียนคอกครับเดี๋ยวเมียนคอกก่อนแต่ลงมาแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับน้อง กระโดดโลดเต้นเป็นตะมุงเป็นตะเบิงเป็นตะแยง น่าฮักน่าฮักเวลาเพิ่นโดด เป็นความสุขของเพิ่นเนาะครับ ก็เป็นความสุขของคนดูแลนำครับเห็นเพิ่นมีความสุขเราก็มีความสุขครับ เดี๋ยวสิ เอาอาหารเอาน้ำเอาหยังให้เพิ่นเนาะครับรอบค่ำให้เพิ่นกิน แล้วก็เดี๋ยวสิต่อไฟเปิดเปิดไฟให้งัวให้ เพิ่นนำครับ ห้อยไว้ไกลๆกันกับ หม้องต่อคอกนี่แหละครับมันจั่งสิได้ทั้งสองฝั่งเนาะครับเนาะ ตูลูมาแล้ว ตูลูหิวบ่ ตูลูหิวอาหารตูลูก็ใกล้สิหมดแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้ ซื้อมาให้เพิ่นใหม่เนาะครับเนาะ มาแล้วตูลูหิว ยามกลางเว็นเพิ่นสินอนอยู่เทิง รกเฟืองเนาะครับ นอนอยู่เทิง กองเฟืองพุ่นล่ะเพิ่นบ่ลงมาครับเพิ่น เก็บตัวครับคนหลาย สร้างหลายเพิ่นก็ บ่อยากลบมา ค่ำๆครับสร้างเมื่อหมด ก็สิเห็นน้องตูลูโชว์ตัวเนาะครับเนาะ เราก็จั่งค่อยมา ให้อาหารเพิ่นเพิ่นก็สิมานี่ล่ะครับ มาเตี้ยงนี่ล่ะหม้องเพิ่นเคยกินเนาะครับ น้ำก็น้องก็สิไปกินน้ำในในบ่อน้ำของงัวเนาะครับเนาะ เพราะว่า คอกงัวก็สิมี มี เป็นท่อครับเอาท่อใส่น้ำไว้ ตูลูกับโดโดก็สิกินน้ำอยู่หั่นล่ะครับโรนัลโด เรียบร้อยครับ ก็ ให้อาหารสด เพิ่นที่เก็บมาเนาะครับ ก็เอามามัดให้เพิ่นหมดแล้วครับแล้วก็ อันนั้นก็เป็นอาหารแห้งเนาะครับ เป็นใบแต่เมื่อวานครับเอาไว้ให้เพิ่นกินแห้งผสมสด เนาะครับเนาะท้องสิได้บ่เสีย สิได้บ่ขี้เหลวครับ แล้วก็น้ำ แล้วก็หัวอาหารครับ เตรียมใส่ถังมาไว้ใกล้ๆนี่แหละครับเวลาให้สิได้สะดวกสบายครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิได้เดินไฟให้เพิ่นให้มันแล้วครับ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ที่เขามาติดตามให้กำลังใจแอดมินบ่าวโทนนะครับเนาะ กะ สิพยายาม อัปเดตสถานการณ์ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ในมุมต่างๆครับที่ สามารถที่ ออกสื่อได้เนาะครับเนาะบางมุมกะ ออกสื่อบ่ได้กะอย่าว่ากันเด้อครับแล้วก็ที่ เป็นห่วงเรื่องยูทูบเบอร์หรือว่าเรื่อง เอฟ ซี มาเยือนบ้านนะครับก็บ่ต้องเป็นห่วงเนาะครับเนาะเพราะว่า ยูทูบเบอร์กับ เอฟ ซี ก็บ่ได้มารบกวนอีหยังเนาะครับบ่ได้มาขอข้อมูลเชิงลึกหรือว่าอีหยังจังใดก็ เป็นการมาเยี่ยมเยียนปกติครับเพิ่นมาเพิ่นก็มาถ่ายสร้างเฮ็ดเรือนปกติครับ ก็บ่มีอีหยังที่มัน เกินเกินกว่านั้นเนาะครับบ่มีอีหยังเกิน เกินเลยนะครับ ก็ ขอบคุณในความห่วงใยทุกกำลังใจครับ ขอให้ ทุกท่านสบายใจได้ครับ ฝากช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับเป็นอีกหนึ่งช่องทาง ให้ เอฟ ซี ได้รับชมครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ